กับคำสอนแบบต่อเนื่องในจดหมายของ
Abbiamo paura
นักบุญเปาโล
di essere veritieri,
วันนี้สมเด็จพระ สันตะปาปาตรัส
di dire la verità, di sentire la verità, di conformarci con la verità,
เตือนใจว่า ความน่าซื่อใจ คดเสี่ยงต่อความเป็นหนึ่งเดียวกัน
così potremo amare.
ของพระศาสนจักร เช้าวันพุธที่ 25 สิงหาคมเวลา 9:30 น.สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกพบปะสัตบุรุษในการเข้าเฝ้าทั่วไปประจำสัปดาห์ณหอประชุมเปาโลที่ 6 นครรัฐวาติกัน วันนี้พระองค์ทรงเตือนใจสัตบุรุษเกี่ยวกับการทำไปตามพิธีแบบหนึ่งซึ่งสามารถนำเราไปสู่ความน่าซื่อใจคดได้และในทางกลับกันมันก็คุกคามความเป็นหนึ่งเดียวของพระศาสนจักรได้ด้วยเช่นกัน
Fratelli e sorelle, buongiorno.
สำหรับการเข้าเฝ้าทั่วไปประจำ
La lettera ai Galati,
สัปดาห์ในวันนี้สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสก็ยังคงสอนคำสอนแบบต่อเนื่องในจดหมายของนักบุญเปาโลถึงชาวกาลาเทียต่อไป
la lettera ai Galati,
โดย วันนี้พระองค์ทรงเน้นถึง
come abbiamo ascoltato, Paolo dice di aver rimproverato Cefa,
อันตรายของการปฏิบัติตามหลักธรรมบัญญัติแบบล้วนๆ
cioè Pietro,
โดยทรงนำสัตบุรุษพิจารณาเรื่องราวตอนที่นักบุญเปาโลได้เล่าไว้ในกาลาเทียบทที่
davanti alla comunità di Antiochia perché il suo comportamento
2 เรื่องการประชุมที่กรุงเยรูซาเล็ม
non era buono.
ซึ่งท่านได้ตำหนิพฤติกรรมในความเป็นคนน่าซื่อ
Cos'era successo di così grave
ใจคดของนักบุญเปโตร
da obbligare Paolo a rivolgersi in termini duri addirittura a Pietro?
นักบุญเปโตร เองได้แสดงให้เห็นว่า
Forse Paolo ha esagerato
คริสตชนคน ต่างชาติไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามธรรมบัญญัติของชาวยิวไปเสียทุกข้อเมื่อ
anni prima. Intende ricordare ai cristiani di quelle comunità che non devono assolutamente dare ascolto
ทานอาหารร่วมโต๊ะกับคนต่างชา ติซึ่งขัดกับข้อกำหนดของธรรมบัญญัติ
a quanti predicano la necessità
ต่อมาท่านจึงปฏิเสธที่จะทานอาหารร่วมโต๊ะกับคนต่าง
di farsi circoncidere
ชาติเนื่องจากเกรงว่าจะถูกวิพากษ์วิจารณ์จากค
e quindi cadere sotto la legge con tutte le sue prescrizioni.
ริสตชนชาวยิวที่เชื่อว่า ยังคงจำเป็น
Dunque Dio ha dato a loro lo stesso dono che ha dato a noi
ต้องปฏิบัติตามข้อ กำหนดทุกข้อในกฎเกณฑ์ของโมเสส
per aver creduto nel Signore Gesù Cristo.
นักบุญ เปาโลเห็นว่า นี่คือความผิดร้ายแรงเพราะความน่าซื่อใจคดของนักบุญเปโตรทำให้
Chi io per porre impedimento a Dio?
เกิดความแตกแยกอย่างไม่เป็นธรรม
Ricordiamo che lo Spirito Santo
ต่อกลุ่มคริสตชนยุคแรกเริ่ม
è venuto in quel momento nella casa di Cornelio, quando Pietro è andato lì.
ความน่าซื่อใจ คดสามารถเรียกอีก
Anche di
อย่างหนึ่งได้ว่าความหวาดกลัวต่อความถูก
Antiochia in presenza di Paolo.
ต้อง
Prima Pietro stava a mensa senza alcuna difficoltà con i cristiani
มันเป็นความรู้สึกแบบว่าคงจะดี กว่ามั้งถ้าเราแกล้งทำให้เกินกว่าที่ตัวเราเป็น
venuti dai paganesimi.
ซึ่งความรู้สึก แบบนี้สามารถทำให้
Quando però giunse in città
เราสำลักความกล้าที่จะพูดออกมาอย่างเปิดเผยได้ใน
alcuni cristiani circoncisi da Gerusalemme,
ทุกกรณีว่าสิ่งใดถูก ต้อง
cioè coloro che
ความน่าซื่อใจคดนี้จะเฟื่องฟูขึ้นในสภาพแวดล้อมที่ความสัมพันธ์ระหว่าง
venivano dal giudaismo,
บุคคลดำเนิน
allora non lo fece più
ไปภายใต้การ ปฏิบัติตามหลักการ
per non incorrere Nelle loro critiche.
อย่างไรก็ตามพระคัมภีร์แสดงให้เราเห็นแบบอย่างของบรรดาประกาศกทั้งหลาย
Questo state attenti.
ที่พวกท่านปฏิเสธไม่
Lo sbaglio era che più attento alle critiche,
ยอมเสแสร้ง อย่างเอลีชาในสมัยของมัคคาบีซึ่งท่านปฏิเสธที่จะแสร้งทำเป็นกินเนื้อสัตว์ที่ถวายเป็น
a fare buona figura, che alla realtà delle rivelazioni.
เครื่องบูชาแก่รูป
E questo è grave
เคารพแม้จะต้องแลกด้วยชีวิตก็ตาม
agli occhi di Paolo, anche perché Pietro veniva imitato da altri discepoli, evangelizzato proprio i Galati.
ในพันธสัญญาใหม่ก็ เช่นกันพระเยซูเจ้ามักจะประณามคนหน้าซื่อใจคดที่มองภายนอกดูเหมือนเป็นคนชอบธรรมแต่
Senza volerlo, Pietro, un'ingiusta divisione nella comunità.
ภายในจิตใจของเขานั้นเต็มไปด้วยความชั่วร้าย
Vado per questa linea, che devo andare così, questo non si può. E
คนหน้าซื่อใจคดคือคนที่ชอบเสแสร้ง
l'ipocrisia.
ประจบสอพลอและหลอกลวง
Quando noi diciamo
เพ ราะพวกเขาใช้ชีวิตด้วยการสวมหน้ากากและ
state attento che quello è un ipocrita,
ไม่กล้าเผชิญความจริง
cosa vogliamo dire? Cosa è l'ipocrisia?
พวกเขาจึงไม่สามารถที่จะรักอย่างแท้จริงได้
Si può dire che è paura per la verità.
และถึงแม้เราจะพบเห็นความน่าซื่อใจคดในที่ต่างๆอย่างเช่นในที่ทำงานในวงการด้านการเมืองและในที่อื่นๆก็ตาม
L'ipocrita ha paura per la verità. Si preferisce fingere piuttosto che essere se stessi.
แต่ความน่าซื่อใจคดในพระศาสนจักรคือสิ่งที่น่ารังเกียจเป็นอย่างยิ่ง
Come giocarsi l'anima. La finzione ci porta a questo,
แล้ว พระองค์ทรงนึกถึงพระวาจาพระเจ้าในพระวรสารของนบุญมัทธิวบทที่5ข้อ37ที่พระองค์ตรัส
alle mezze verità.
ว่า
Le mezze verità è una finzione, perché la verità è verità o non è verità.
ท่านจงกล่าว เพียงแค่ ใช่ หรือไม่ใช่เท่านั้น
Ma le mezze verità sono questo modo di agire.
ส่วนที่ เกินไปกว่านั้นมันมาจากปีศาจ และดังนั้นการกระทำอื่น
Un ipocrita non sa amare.
ใดที่นอกเหนือไปจากนี้ย่อมหมายถึงการเสี่ยงต่อความเป็น
Agire altrimenti della verità
หนึ่งเดียวกันของพระศาสนจักรซึ่งคือความเป็นหนึ่งเดียวกันที่พระเจ้าเอง
significa mettere a repentaglio
ทรงอธิษฐานภาวนา
l'unità della Chiesa, quella per la quale il Signore stesso ha pregato. Grazie.